สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ช่วงนี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลในระดับเยาวชนในระดับเอเชียนะครับทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียเลย ไม่ว่าจะเป็น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ นะครับในช่วงต้นปีนี้ถึงเดือนเมษายน จะมีการแข่งขันต่อเนื่องครับอย่างที่ผมรายงานให้ท่านทราบไปแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างนะครับทีมไทยชุด ยู ยี่สิบ กำลังแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนอยู่นะครับเดี๋ยวประเด็นนี้เรายังพอมีเวลาคุยกันนะทีมไทยเราจะลงสนามอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ที่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับพบกับทีมชาติเกาหลี สำหรับคลิปนี้นะครับพอดีผมไปเห็นคอมเมนต์นะครับของเพื่อนมา คอมเมนต์นะครับเป็นเป็นประเด็นที่ผมอยากจะตอบนะ ท่านบอกว่าคุณประคินคุณคิดยังไงว่า เด็กทุกวันนี้เนี่ยคิดทันเด็กญี่ปุ่น นะครับ เพราะว่าผมเห็นเด็กทุกวันนี้เนี่ยวิ่งไล่ต่อยไล่ตีกันนะครับตีรันฟันแทงกัน นะครับมีไม่มีคุณภาพเหมือนเด็กญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับ เรายังมีการศึกษาห่างจากเขานะครับระดับความคิด ไอ คิว เด็กก็ยังสู้เขาไม่ได้ เป็นประเด็นประมาณนี้ครับที่เพื่อนนะครับมาคอมเมนต์นะครับทักท้วงผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ผมพูดว่าเราทันนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลครับ มันไม่ใช่องค์รวมทั้งหมดของเด็กไทยนะ สภาพสังคมจริงๆแล้วเด็กเขาบริสุทธิ์ครับเกิดมาเนี่ย ไอเด็กเป็นแบบนี้เนี่ยผมไม่โทษเด็กนะผมโทษผู้ใหญ่นะครับ เราสร้างสังคมแบบไหนให้เด็ก ครอบครัวบางครอบครัวทำไมลูกเขานะครับเป็นหมอนะครับลูกเขาเป็นคนดี นะครับทำไมครอบครัวบางครอบครัว บางทีมีเงินมีทองหรือ อยู่ดีกินดีแต่ลูกกลับไปเป็นโจรก็มีครับเสพยาบ้าก็มี เพราะอะไรครับ เราดูแลลูกเรายังไง จุดนี้เนี่ยมันต้องเอาไปคิดนะครับ การที่ญี่ปุ่นเด็กเขาเนี่ยไม่ตีรันฟันแทงกันเด็กเขานะมี ไอ คิว มีการเรียนผลการเรียนนะ เกณฑ์วัดเนี่ยดีกว่าเราเพราะอะไรครับเพราะสภาพสังคมเขา สภาพวิธีคิด ของผู้ใหญ่นี่แหละ เด็กเกิดขึ้นมาเขาไม่มีความผิดอะไรครับมันอยู่ที่ผู้ใหญ่เรานี่แหละตัวดีเลย นะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าเด็กเราเนี่ยไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นเลย โดยเฉพาะเด็กนะที่เขาเล่นฟุตบอลจริงหลายคนนะผมไม่ได้พูดว่าเด็กทุกคน เด็กที่เทพศิรินทร์นะนักเตะเทพศิรินทร์นักเตะกรุงเทพคริสเตียนสวนกุหลาบหรือนักเตะที่อยู่ ยู สิบเจ็ด ผมบอกไว้เลยครับ สมองนะครับ ไอ คิว ฟุตบอลไม่ได้แพ้เด็กญี่ปุ่น ทางด้านการกีฬา ดี เอ็น เอ เด็กไทยเนี่ยไม่ได้แพ้ญี่ปุ่น แม้กระทั่งโค้ชญี่ปุ่นผู้ชำนาญการทางฟุตบอลของญี่ปุ่นก็ยังเคยยกย่องชมเชยเด็กไทย นะครับว่าเด็กไทยมีทางฟุตบอลดีมาก เด็กญี่ปุ่นเขายังสู้ไม่ได้เลยเอาพูดง่ายๆว่าเราเกิดมาเนี่ย ถ้าติดดาบอรัญยิกออกมาจากท้องพ่อท้องแม่ได้ติดออกมาแล้วครับ นี่คือสายเลือดนะถ้าเป็นไก่ชนก็นะครับพระเจ้าห้าพระองค์เลยครับคลอดออกมาเนี่ย นั่นคือเด็กไทยเกิดออกมาก็เตะคนเป็นครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ เด็กญี่ปุ่นต้องมาหัดเตะนะครับ เด็กญี่ปุ่นบางคนเนี่ยเตะไม่เป็นแต่เด็กไทยของเราเตะเป็นตั้งแต่เกิดครับ เอาท่านก็ลองดูสิครับว่าเป็นลูกไก่ชนหรือเปล่า นี่ครับแต่เด็กๆนะเวลาเขาไปโรงเรียน ถ้าเขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมของครอบครัวที่ดีมีเหตุมีผลนะครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นคุณต้องกอดลูกบ้างนะครับให้ความรักกับลูกนะครับ ให้สิ่งดีๆไอ้เรื่องไม่ดีอย่าไปพูดนะผมเห็นเด็กนะครับ น้องๆนะครับ หลายๆคนที่อายุยังไม่มากแต่มีลูกเนี่ย นะครับ คือผมไม่ได้รังเกียจเกี่ยวกับการพูดคำหยาบนะ แต่บางครั้งเราไปพูดถึงเรื่องบางสิ่งบางอย่างคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ส่งเสริมให้เด็กเนี่ย มีวิธีคิดนะที่เป็น คนที่จะสร้างนวัตกรรมเลยแต่มันกลายเป็นวิธีคิดที่ให้เขารู้สึก นะครับไม่ให้ความเคารพผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ ตัวพ่อแม่นั่นแหละครับตัวผู้ใหญ่แหละครับตัวดีเนี่ยเราเราต้องพิจารณาตัวเราเอง นะครับจากวัยเด็กมาเราพึ่งพ่อพึ่งแม่นะเราไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับกับโปโลแต่พอเราโตมานะเราหาเงินได้ทุกวันนี้หายังไงก็หาได้ครับเงินนะ ทำชั่วทำเร็วไงมันก็ได้เงินนะ พอได้เงินขึ้นมาแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่จะทำไงก็เด็กก็ได้นะพอหาเงินได้แล้ว แล้วยิ่งเป็นพ่อเป็นแม่คิดจะพูดยังไงกับลูกก็พูดได้อย่างนั้นผิดครับ พรหมวิหารสี่มันไม่เกิด ถ้าเราไม่เป็นคนดีสังคมเราไม่ไม่ไม่เป็นคนดีผู้ใหญ่ไม่เป็นคนดีมีความคิดเนี่ยมัวแต่พูดเล่นมัวแต่เล่นการพนันนะกินเหล้าเมายาไม่ดูแลครอบครัวไม่มีความรับผิดชอบ เด็กเหล่านั้นก็ไปตีรันฟันแทงกันสิครับ ก็เพราะผู้ใหญ่เราไม่ได้เรื่องไงครับ ถ้าเราแต่ถ้าเราสร้างสังคมที่ดีได้นะ เราเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของเราใหม่ จุดนั้นผมไม่คิดครับผมผมคิดว่าจุดเล็กๆอย่างการกีฬาอย่างฟุตบอลกีฬามหาชนนะมันมีพลังมหาศาลเลยทางด้านซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยถ้าเราทำฟุตบอลดีได้นะ คุณภาพของนักฟุตบอลนะคุณภาพของนักวอลเลย์บอลคุณภาพของนักฟุตบอลมันจะส่ง นะครับพลังทางด้านการกีฬาออกไปยังรุ่นเยาวชน ให้มันแย่เฉพาะรุ่นเราเลยครับรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องเนี่ย ให้เด็กรุ่นต่อไปเขามีคุณภาพเถอะครับ ผมไม่เคยโทษเด็กเลยผมบอกไว้แล้วครับว่าเด็กทุกวันนี้นะเด็กเทพศิรินทร์เด็ก สุวรรณภูมิ เอฟ ซี นะ เด็กตามโรงเรียนต่างๆที่เขาเล่นฟุตบอลเก่งอ่ะ เด็กเขายังไม่ได้เสียคนครับรุ่นปรเมศรุ่น นะครับ ต่างๆที่เขากำลังเล่นตอนนี้เนี่ย เขาเอาไปจับไปใส่ตัวต่อตัวไม่ได้แพ้เด็กญี่ปุ่นหรอกครับ ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เก่งเกินเราหรอกเขาเก่งเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาทำสิ่งดีๆให้เขาดูเขาถึงเก่งได้ นะครับแต่ครอบครัวเราเนี่ย นะครับคำว่าเป็นไทยเนี่ยเราตีความผิดแล้วครับ คำว่าเป็นไทยใช้กูใช้มึงนะเอาข้าวเปิบ เอามือเปิบข้าวกินตั้งแต่สมัยก่อนมันมันงดงามจริงแต่มันหมดยุคมานานแล้วครับ และเราไม่ได้เพิ่ม นะครับความศรีวิไลหรือความเป็นอริยชนให้กับตัวเราเลยมากี่ปีแล้วครับ ญี่ปุ่นเขาขึ้นขึ้นถึงระดับท็อปห้าของโลกแล้วทางด้านเศรษฐกิจ แล้วเราอยู่ตรงไหนครับเราไม่พัฒนาเลยแล้วเรายังคิดว่าตัวเราดีกับผู้ใหญ่อะ เนี่ยฟุตบอลไทยเราเนี่ยมันต้องมี Japan Way มี Thailand Way ได้แล้วครับตั้งนานแล้วเราเล่นอะไรกันอยู่ครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะครับว่าญี่ปุ่นก็เชิญโค้ชเฮงไปเป็นที่ปรึกษานะครับทำตำรา Japan Way ทำปฏิญญา Japan Way แต่ Thailand Way ของเรามันทำไม่ได้ครับโค้ชเฮงยังทำไม่ได้เลยที่บ้านเราอ่ะมันเป็นยังไงครับ นะครับ ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองไอ้เรื่องฐานะตำแหน่งไอ้เรื่องหน้าเรื่องตาเอาไว้ทีหลังเลยครับทำเพื่อชาติก่อน สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องปลุกจิตสำนึกให้กับผู้ใหญ่เราก่อนนะ ครอบครัวฟุตบอลไทยเราเนี่ยแหละสำคัญมากอย่าไปโทษเด็กโทษเด็กไม่ได้แม้กระทั่งผมวิพากษ์วิจารณ์เด็ก ยู ยี่สิบ นะผมไม่ได้ว่าเด็กเลยผมบอกแล้วครับผมรักน้อง ยู ยี่สิบ ทุกคนถ้าผมไม่รักผมจะเชียร์มาทำไมครับตลอดปี สองพันยี่สิบ ผมเชียร์มาตลอดเมื่อก่อนยิ่งด่า โอ้โหครับทั้งบูลลี่ทั้งด่าเด็ก ยู ยี่สิบ มีช่องภคินชาแนลนี่แหละที่ปกป้องมาตลอดนะให้กำลังใจน้องเข้ามาตลอด แต่ตอนนี้ที่ผมพูดดุหน่อยเพราะว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายครับ ถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราเองเองต้องสู้สุดใจแล้วนะถวายหัวแล้วนะงานเนี้ย แล้วต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเลยลักษณะนิสัยที่ลักษณะที่ไม่เอาจริงเนี่ยต้องต้องลุย แต่ผมไม่ได้โทษเด็กนะ เพราะผมเชื่อว่าเด็กเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากผู้ใหญ่นี่แหละ ที่ควบคุมดูแลไม่ว่าจะเป็นโค้ชเนี่ย ถ้าผมจะไปว่าโค้ชตรงๆเนี่ยเราผู้ใหญ่กันแล้วผมพูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจนะทำไมต้องให้ผมพูดตรงด้วยล่ะครับ ว่าเราเนี่ยทำการทำทีมในลักษณะที่มันมันยังมีข้อบกพร่อง เนี่ยพูดเพื่อเพื่อก่อนนะข้อบกพร่องคืออะไร ผมก็พูดผมก็พูดมาแล้วครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเด็กเนี่ย เราจะให้เด็กรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้สักหน่อยนึงอะนะครับสิ่งต่างๆที่เรากระทำเนี่ยเด็กเนี่ยรับทั้งหมดเลย ผมสงสารเด็กมาก นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ายูยี่สิบชุดนี้นะเราควรจะส่งเสริมสนับสนุนน้องเข้าไปอีก เพราะว่าอนาคตที่เขาลงทุนเล่นฟุตบอลมาขนาดนี้แล้วไม่ควรจะเสียหายและและและหายไปนะ สำหรับอนาคตเด็กจะต้องมีนะครับ จุดนี้ต่างหากครับเดี๋ยวเราคุยเรื่องยูยี่สิบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเจอเกาหลีแมตช์นี้สำคัญมาก นะครับแมตช์นี้สำคัญมากไหนๆพูดเรื่องเยาวชนแล้วครับคลิปนี้นะครับผมอยากจะสรุปเลยว่าเรื่องเยาวชนเราเนี่ยแพ้ชนะหรือว่าด้อยกว่าญี่ปุ่นอะไรก็ตามผมเชื่อมั่น เด็กเราไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าเด็กคนนั้นมีอยู่กับครอบครัวที่ดีนะคุณพ่อดีคุณแม่ดีนะมีความเข้าใจ นะครับมีพื้นที่สำหรับลูกๆเพื่อพัฒนาการต่างๆทางด้านฟุตบอลทางด้านการเรียนเนี่ย ญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นนะครับเราไม่แพ้ แต่สภาพการโดยรวมของสังคมไทยเราเนี่ย ผู้ใหญ่ของเรายังไม่ดีเท่าเขาอะสรุปไปง่ายเลย ไม่มีพื้นที่สำหรับเด็กๆนะครับทำให้เด็กๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะพัฒนาการขึ้นมาตามที่เขาควรจะเป็นได้ทั้งที่ว่ากล้าพันธุ์เราอะแทบจะดีกว่าญี่ปุ่นกล้าพันธุ์เด็กเราดีกว่าญี่ปุ่นนะครับทางด้านการกีฬาเนี่ย ญี่ปุ่นเขาสารภาพมาแล้วครับ ว่าเด็กเขาสู้เด็กเราไม่ได้ อันนี้คือข้อเท็จจริง นะครับเนี่ยตัวอย่างครับเด็กชายเทพฤทธิ์รสหอมนะครับน้องแอนดริวนะ เป็นเด็กลูกครึ่งอยู่หมู่บ้านขอบชายแดนไทยกัมพูชานะครับบ้านคลองแก้วตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นเด็กกำพร้า เขาไม่รู้ว่าพ่อเขาเป็นใครนะครับถูกทอดทิ้งตั้งแต่อยู่ในครรภ์ แม่เขาก็ไม่ แม่เขาก็มีสตินะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยสมประกอบ จึงไม่สามารถดูแลน้องได้ น้องจึงถูกทิ้งอยู่กับตากับยายครับ ที่ก็คงไม่มีรายได้อะไรแล้วแหละ นะครับบางวันนะครับน้องแอนดิวไม่ได้ไปโรงเรียนนะเพราะต้องออกไปหาปลาไปขุดปูเพื่อจะเอาไปขาย นะครับหรือน้องแอนดิวจะต้องขึ้นชกมวยเพื่อนำเงินมาซื้ออาหารและค่าใช้จ่ายช่วยตายายนะ ตอนนี้น้องแอนดิวอายุสิบสองปีแต่ยังอ่านไม่ค่อยออกเขียนไม่ค่อยได้นะครับเพราะไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนนะครับมัวมัวแต่ไปขุดปูหาปลาอยู่ไปต่อยมวยอยู่ แต่น้องแอนดิวมีความสามารถทางกีฬาสูงมากหลายชนิดนะทั้งชกมวยแต่ก็โดยเฉพาะฟุตบอลนะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ ที่เราเห็นนะครับน้องแอนดิวแล้วใครล่ะแอนดิว นะครับก็คืออดีตทีมชาติครับพิชัยคงศรีครับจอมโหม่งแห่งทีมชาติไทยครับ นักเตะคนนี้เป็นนักเตะที่อยู่รุ่นใกล้ๆกันนะฮะกับคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ย พิชัยคงศรีผมทันครับ เป็นจอมโหม่งทีมชาติไทย คุณพิชัยคงศรีไปเจอครับและตอนนี้นะครับคุณพิชัยคงศรีนะครับกำลังจะนำ น้องแอนดิวเนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมนะครับที่กรุงเทพ รวมทั้งนะครับ รวมทั้งนะครับ จะเชิญชวนร่วมบริจาคนะครับ ให้ น้องนะครับครอบครัวของน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็สามารถติดต่อทางคุณพิชัยคงศรีได้ครับอันนี้ช่วยกันครับช่วยน้องน่าสงสารนะ ตอนนี้นะครับ ทางด้าน อดีตนักเตะทีมชาติของเราคือคุณพิชัยคงศรีเนี่ยได้นำน้องเข้ามาฝึกซ้อมนะครับ ที่แคมป์หนองจอกนะครับที่คุณพิชัยดูแลอยู่ นะครับแล้วก็ เป็นโครงการนะที่จะช่วยเหลือเด็กที่มีแววนะครับ ถือว่าน้องแอนดิวเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะเท่าที่ผมดูหน้าตาเป็นลูกครึ่งครับแต่ไม่รู้ว่าคุณพ่อเป็นใครเนี่ย นี่แหละครับคือสิ่งที่ นักเตะอย่างพิชัยคงศรีเนี่ย ทำเพื่อเด็กๆของเรานะเพื่ออนาคตนักกีฬาของเรา คุณพิชัยคงศรีเป็นใครครับ บางคนเกิดไม่ทันนะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับคุณพิชัยคงศรีเป็นนักเตะนะครับที่เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละครับกับคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนเขาเป็นดาราเอเชียครับดาราเอเชียเนี่ยเป็นรางวัลของสหพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอฟ เอฟ เอช เอส นะครับ รางวัลนี้นะครับจะประกาศออกมานะครับทุกปี ตอนนี้นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ประเทศไทยของเราเนี่ย มีดาราเอเชียนะครับถึงเจ็ดคนนะครับคนแรกนะครับ ที่ได้รางวัลดาราเอเชียคือคุณอัศวินธงอินเนตรนะครับดาราเอเชียประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะ ประมาณพศสองพันห้าร้อยแปด คุณอัศวินธงอินเนตรเกิดวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบครับ เมื่อตอนผมเป็นเด็กๆนะ สองพันห้าร้อยแปด เนี่ยผมยังไม่เกิดหรอก นะครับ คุณอัศวินเนี่ย ผมเรียกว่าโกอัศวิน เกิดขึ้นมาพูดได้อยู่ประถมเนี่ย นะครับผมเล่นฟุตบอลแต่เด็ก ผมก็ว่าผมอยากเป็นโกอัศวินคำว่าโกอัศวินมันมีอิทธิพลต่อชีวิตผมมาก คนเป็นประตูหรือเป็นโกเนี่ยมันมันเท่ครับมันได้ใส่เสื้อแขนยาว ทำให้ตำแหน่งแรกที่ผมเริ่มเล่นฟุตบอลเนี่ยผมอยากจะเป็นประตูใฝ่ฝันครับ และหลังจากนั้นมาผมถึงมาเล่นปีกซ้ายเล่นตำแหน่งอื่น แต่คำว่าโกอัศวินเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะแต่เขาเรียกทุกคนในสนาม เนี่ยฉันจะเป็นโกอัศวิน เนี่ยเขาคือดาราเอเชียครับคนแรกของประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยแปด นะ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด เมื่อ ห้าสิบ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับหกสิบ ปีพอดี นะครับเขาได้เป็นดาราเอเชียตอนอายุ ยี่สิบแปด ปีเมื่อปีพศนะครับ สองพันห้าร้อยแปด นะครับ คนที่สองครับณรงค์สังสุวรรณ ดาราเอเชียที่ถูกลืมไว้คนนี้ นะครับเป็นดาราเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อันนี้ผมเกิดแล้ว นะครับประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเป็นดาราเอเชียนะครับ ที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือณรงค์สังสุวรรณเขาเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานกอหลายสมัยครับ เขาเล่นอยู่ในสโมสรตำรวจ แล้วนะครับเขาเป็นแชมป์กีฬาแหลมทองครั้งแรกนะครับ เป็นทีมชาติเสมอกับพม่าเมื่อก่อนผมบอกแล้วครับว่าพม่าเก่งนะ เสมอไป สองสอง แล้วเป็นแชมป์กีฬาแหลมทองครั้งแรกครับของประเทศไทย กีฬาแหลมทองก็ซีเกมเรานะครับแต่เมื่อก่อนนี่คือกีฬาหลักเลยนะครับสำหรับย่านบ้านเรา และนะครับคุณณรงค์สังสุวรรณเนี่ย ได้ไปแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกครั้งที่สิบเก้าครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะในช่วงผมเกิดพอดีที่เม็กซิโกซิตี้ นี่คือนักเตะที่เราต้องรู้จักครับเขาเกิดวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เป็นดาราเอเชียตอนอายุ สามสิบ ปี นะครับคนที่สามครับปิยพงษ์พีอ่อนดาราเอเชีย เอ เอฟ ซี ประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับ ประมาณนั้นผมอยู่ประมาณมัธยมครับ เขาเกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสอง ครับ ได้เป็นดาราเอเชียในขณะที่มีอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีถือว่าเป็นนักฟุตบอลไทยที่เป็นดาราเอเชียอายุน้อยที่สุด ตั้งแต่มีทีมชาติไทยจนแต่จากอดีตมาถึงปัจจุบันนะ ปิยพงษ์ ผิวอ่อนคือนะครับนักเตะ ที่มีอายุน้อยที่สุดได้เป็นดาราเอเชียครับ คนที่สี่ครับ เฉลิมวุฒิสง่าพลดาราเอเชียประจำปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สามปีถัดมานะครับจากคุณปิยพงษ์เขาเกิดวันที่สองตุลาคมครับพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นดาราเอเชียในขณะที่เขามีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ คนที่ห้าครับ พี่ชัยคงศรี นี่แหละครับจอมโมง นะครับที่ไปนำน้องแอนดิวเนี่ยแหละเข้ามาฝึกซ้อมด้วย พี่ชัยคงศรีเป็นดาราเอเชียคนที่ห้าของประเทศไทย เขาได้รางวัลปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ คุณพี่ชัยคงศรีเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อย นะครับเกิดก่อนคุณพี่พงษ์ผิวอ่อนเพียงปีเดียว ได้เป็นดาราเอเชียตอนอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ คนที่หกนะครับดุสิตเฉลิมแสง นะครับดาราเอเชีย ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยเป็นนักเตะอยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับในรุ่นเดียวกันกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะ แต่ดุสิตเนี่ยได้เป็นดาราเอเชียครับ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นดาราเอเชียตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ส่วนคนที่เจ็ดล่าสุดนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะ ดาราเอเชียคนนั้นคือโกอุ้มครับธีรทรบุญมาทัน โกอุ้มได้เป็นดาราเอเชียตอนอายุ สามสิบ ปีครับ เป็นนักเตะที่เป็นนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับของทีมชาติไทยช่วงนั้นนะครับเขาได้แชมป์กับมารินอสแล้วเขาเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากในทีมชาติไทย นะครับทำให้นะครับ ทางสมาพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลระหว่างประเทศหรือ ไอ เอฟ เอฟ ได้ประกาศรายชื่อให้โกอุ้ม ธีรทรบุญมาทันเป็นดาราเอเชีย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เราจะต้องทราบนะคำว่าดาราเอเชียคือนักเตะยอดเยี่ยมของเอเชียเลยนะครับ เรามีทั้งหมดแค่เจ็ดคนครับทั้งประเทศเราเนี่ย ตั้งแต่ก่อนผมเกิดอ่ะคนแรกคือโกอัศวิน โกอัศวินที่ที่ผมเป็นเด็กๆอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าใครพา พาเรียกชื่อโกอัศวินนะแต่เด็กๆรุ่นผมเนี่ยถ้าเป็นประตูคือเป็นโกอัศวินเลย เป็นอย่างนั้นครับไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ครับโกอัศวินนะตอนนั้นทีวีขาวดำนะ นะครับเราเราเราเพิ่งผมก็เพิ่งรู้ว่า โกอัศวินเนี่ยเขาเป็นประตูยอดเยี่ยมเป็นดาราเอเชียตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะ นะครับแต่แปลกนะผมอายุสิบกว่าขวบผมก็ยังเป็นโกอัศวินอยู่นี่คืออิทธิพลนี่คือ ดี เอ็น เอ ของเด็กไทยครับที่เกิดมาก็เตะคนเป็นแล้วครับเกิดมาก็เตะบอลเป็นแล้ว นี่คือจิตวิญญาณครับ ใครเล่นกีฬาจะเข้าใจดีนะ นะครับว่าคำว่าจิตวิญญาณหรือ ดี เอ็น เอ ช้างศึกเนี่ยมันมี มันมีมาตั้งแต่เกิดครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กญี่ปุ่นหรือเด็กไทยเนี่ยผมบอกไว้เลยครับมันอยู่ที่สภาพแวดล้อมเด็กทุกคนเป็นผ้าขาวเกิดมานะครับ เราเป็นผู้ใหญ่นะครับเราจะต้องจัดองค์ประกอบของสังคมครอบครัวฟุตบอลให้ดี นะครับเราจะไปบอกว่าเด็กเราสู้เด็กญี่ปุ่นไม่ได้อย่าไปโทษใครโทษตัวเองนั่นแหละครับ ศักยภาพของคนไทยนะครับศักยภาพของเด็กไทยเรามีจริงครับเรามีดาราเอเชียอยู่ในประเทศเราถึงเจ็ดคนนะครับระดับท็อปเอเชียเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้น้อยหน้าชาติอื่นๆเลยในย่านเอเชีย ดังนั้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับผมคิดว่ามันมันน่าจะได้เวลาแล้วแหละศักราชฟุตบอลไทยเปลี่ยนแปลงแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่มาดามแป้งขึ้นดำรงตำแหน่ง โค้ชอิชิมาดำรงตำแหน่ง ต่อไปนี้ครอบครัวฟุตบอลไทยเราเปลี่ยนวิธีคิดครับ เรามาร่วมกันโฟกัสและช่วยสร้างบรรยากาศฟุตบอลไทยให้ดีนะครับเราเราเราจะไม่โทษเด็ก เราต้องดูว่าผู้ใหญ่เรานะครับทำยังไงกับเด็กเราบ้างนะถึง จะสามารถส่งเสริมพัฒนาเด็กเราไปสู่ นะครับจุดที่ควรจะเป็นได้ในระดับเอเชียหรือระดับโลกต่อไป เพราะว่าผมเชื่อมั่น ว่าเด็กเราสามารถทำได้แน่นอนครับ
สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุ บอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ใช้วัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก ดี เอ็น เอ Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้ศรัทธาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชื่อฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลไม่แพ้ฉันชีอีเชิญฉันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไทยเฮเจ้ายุงเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาราวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวรรค์ใช้วัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงยังไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน